สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พนักงานไปส่งของ วันที่ 4 พฤษภาคม Facebook Page อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Kim Signature ได้มีการลงเรื่องราวของหนุ่มพนักงานส่งของรายหนึ่ง ได้ไปส่งของเก็บเงินปลายทาง แต่ลูกค้าซึ่งเป็นผู้หญิงได้แกะของแล้ว แต่ไม่รับและไม่ยอมจ่ายเงินโดยระบุว่า ไม่คิดว่าจะเจอกับคนสมัยนี้มีทุกรูปแบบ ตอนผมโทรไปมีของเข้าไปส่ง บอกผมเข้ามาเลยพอผมเข้าไปก็ดันมาฉีกของผม คือผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ แต่แค่อยากรู้ว่าฉีกทำไมไม่ถามกันก่อนเลย แล้วดันมาบอกผมว่าไม่ได้สั่ง แต่ต้องรับผิดชอบด้วยหรอ แล้วคุณพี่เสือกแกะทำไมครับ ผมพูดว่าสวัสดีครับผม ส่งพัสดุครับ มีของเข้าไปส่งเก็บเงิน 350 บาทสะดวกไหมครับ ลูกค้าบอกเข้ามาได้เลย ผมบอกว่าโอเคครับกำลังเข้าไปครับ พอผมถึงบอกว่าแบบนี้นะคะ เลยบอกว่าครับ แล้วเด็กก็เดินมาเอาไปแล้วลูกค้าบอกว่ามันคืออะไร แล้วก็แกะ ลูกค้าก็แกะแล้วบอกว่าไม่ได้สั่งแต่ไม่มียอด 350 บาทเลย ผมก็ยืนงงๆ ให้ภาพและวิดีโอบรรยายเอาครับ อย่าหาทำท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ